ทุกอย่างไง
แมนแมน
มันหลายชื่อ
เออ
โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ
ลองไหมล่ะ
มันสไลด์เข้าเลย
ขับขับเครื่องบินมาแล้วลองลองเรือหางยาวไหม
เฮ้ยบอกว่า
เอาอีกแล้ว
เครื่องเจโบเจโบ ไล่ขึ้นน้ำไปเนี่ย
เมื่อกี้กระโดดบิวขึ้นเครื่องบินมา
มานี่นี่ จอดจัดห้องเด้อ
เป็ดเนี่ย
เมนูเมนู
บรรยากาศครับเราอยู
โคตร่ดีอ่ะบรรยากาศโคตรดี
ไอ้ลำน้ำอะไรนะพี่จ๋า
น้ำซอง
ลำน้ำ
ลำน้ำ
มันซอง
ซอง
ซอง
เรามัน
ภาษาไทยภาษาลาวภาษาอังกฤษซองแปลว่าเพลง
ลำน้ำซองแต่ไม่ใช่ลูกซอง
อ๋อ
ลูกซองไม่เอานะน้ำซอง
เย
ใช่ไหม้เนี่ย
ย
ซองแปลว่าซองซอง
ซองแจกซอง
นี่ครับก็จะมีเรือ
ไม่รู้ผมไม่ค่อยคุ้นผมบอกคุ้นที่ทางอากาศ
อันนี้เรือเขาไปไหนกันพี่
ล่องเรือเล่นไง
อ๋ออันนี้ก็คือล่องท่องเที่ยวเฉยๆใช่ไหมครับ
ท่องเที่ยวท่องเที่ยว รับแขกพาแขกเที่ยว
ออกแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋ออ๋ออันนี้ออกไปแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับ เย้ย
ก็หมุนควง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 ไง
นี่ครับ
ให้ให้ไฟ
ปลาหมึก ห้าเอ้ยเจ็ดไม้
ไม่รู้ควงใส่ให้ดู
ห้าสิบพัน
<laughs> ควรสวัสดิ์
ห้าหมื่น
เหมือนกับแบบ
แต่ว่าผมหมดตังค์แล้ว ต่อต่อ
ให้มันแดงฐานมันแดง
สามไม้สองหมื่นหก
แล้วไม่เออพูดถึงไม่ไม่พูดถึงอยากอยากให้เห็นมันยาวๆอ่ะพี่
ไปละมันอยู่ข้างล่าง มันติดน้ำ
ย่างย่าง
เก็บไปแล้วพี่แก
เฮ้ยโหต้องแก่งด้วยล่ะ ใช้แรงลมเพื่อ ทำให้ไฟร้อน
มาแล้วแกงหน่อไม้แกงแกงลำ
ครับพี่
เรายังไม่ลงเปลี่ยนนี่นี่นี่เวียงแล้วเวียงแล้วต้นเวียงแล้ว
เออ
ไล่ไฟแล้ว
เออเขาขับไปให้ร้อนมั้ง
ไหมคะ เรียว ไหมคะ
สาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไหมคะเอ้ย
เวียงเวียงฟังนี่เลยบอ
เวียงนี้เลย
จะอัดคลิปเออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ็ดเฮ็ดอะไรมันหยังเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เป็นหยังไม่ค่าเฮ็ดไฟฮ้อนบ่ จับเบิ่งดูมันฮ้อนหรือบ่
ขนาดเวียงครึ่งรอบยังห้อนป่านนี้เนาะ
เออขอขอขอแบบรอบๆได้บอก
คันเวียงครบรอบเลย มันสิห้อนป่านไหน
ได้บอก
โอ้ย
เอ้า
ได้ด้วยเอ้า
เอารอบเลยจังไดมันก็ตกใส่ขี้ดินนะ
ขอชม
<laughs> บ่ได้ บ่ได้ขายเลยว่าเอาเลย
ไม่ได้กินเนี่ย
เรามากินปลาหมึก
เนี่ยพวกผมให้โดนบินด้วยนะ
แกว่งกันนะครับ
ให้โดนบินตามแล้วที
โหเนี่ยโคตรเท่
ก็มันเก่งอ่ะไอเนี่ยมัน
มันบังคับเก่งยังไงเลย
มันเห็นน้ำตกเพื่อมันเอาโดนบินไปน้ำตกเลย
เสียเวลาเป็นมืออะไรนั่นวะ
บอกดิ มันไปกันหน่อย นี่ไงนี่ไงครับภูนี่ใครขึ้นบ้างครับพี่โอ๊คขึ้นมา
อ่าเออที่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 เราขึ้นไป
เขาไปไหน เขาไปไหน
ไปไหนนะ
สามสี่คันน่ะ
เขาไปไหน
ไปเวียงต่อ
ไม่ใช่คนนี้ขึ้น
เขาไปอะไร
ทานหมด ไปเติมทาน
ปลาหมึกผมอยู่นี่
ไม่เขาเอาให้หมดแล้วเนี่ยเขาให้เราเหมาหมด
เตา เตาผมไปแล้ว
เอาเหรอ
เขากลับแล้ว
ไปเติมถ่านแล้ว
เอ้าผมจบคลิปแบบนี้เหรอ
ใช่ ไม่ค้าหนี
เอ้า
คันนี้
แต่ผม
เอ้าจริงอ่ะ
ผมสงสัยผมเขาว่าของเขาคง
แต่มันไหลไปตรงนู้นไง
ไม่ผมขอทุนน้ำสามสิบเมตร
ไม่ถึงไม่ถึง
ดูมันลงมันโดดลงจากตรงนั้น
มันเกิดกับน้ำพี่
คนว่ายตามรู้
พี่ตัว ปกติอะมันมีครีบนะ เพราะมันเกิดกับน้ำไง
อืมขี้มันออก
ปกติตรงนี้น้ำตื้นไหม
ตื้นบางช่วงตื้นบางช่วงลึก บางช่วงไปโขดหิน
เพราะเพราะมันโดดอะมันถึงไงมันยันเด้งขึ้นมาเนี่ย
ชนขาโคตรเจ็บพี่โบ๊ท
ว้
อะไร
สมัยก่อน
าย